คู่นรกแตกครับคุณผู้ชมครับที่สนามมวยเวทีลุมพินีครับศึกรวมพลคนแปดริ้วอังคารที่ห้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าโดยสจวิชิตองละอ ประกายเพชรอีมิเน้นท์แอร์ครับนักชกจากวังสมบูรณ์สระแก้วครับคนนี้ครับ ฉายาเจ้ากุดกตัญญูเจอกับทางด้านของเดชฤทธิ์สอเพ็ญประภานักชกจากจังหวัดมหาสารคาม หนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์ครับมวยคู่นี้เคยชกกันมาแล้วหนึ่งครั้งนะครับเมื่อวันที่แปดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ประกายเพชรศอกกลับได้นับแปด แล้วก็เฉือนเอาชนะทางด้านของเดชฤทธิ์ไปแบบหืดจับนะครับ ชนิดที่ว่าตัวเองนี่เส้นเลือดครับแตกเย็บมโหฬารถึงสามสิบเอ็ดเข็มในรายการมวยดีวิถีไทยช่องสิบเอ็ด สองเดือนผ่านไปครับกลับมาล้างไตอีกครั้งหนึ่งหลังจากชักศอกกลับเอาได้นับแปดนะครับเดชฤทธิ์แล้วก็เฉือนชนะมาแล้วนะครับทางด้านของประกายเพชรก็มาชนะน็อกยกสี่ดาวไฟสอเสือเพชรด้วยการศอกกลับนะครับ หรือว่าฮีรันม้วนแผ่นดินได้อีกครั้งหนึ่งนะครับที่สนามมวยเวทีลุมพินีในไฟล่าสุดครับ โชว์ฟอร์มได้สวยสดงดงามจริงๆครับประกายเพชรอีมิเน้นท์แอร์ ฉายาเจ้ากุดกตัญญูนะครับเพราะว่าแขนซ้ายนี่กุดจริงครับ ชกได้ทุกเวทีครับทางด้านของประกายเพชรยกเว้นช่องเจ็ดสีครับ แพทย์ประจำสนามไม่อนุญาตให้ขึ้นชกเท่านั้นเองครับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีอนันต์เปี่ยมสุคน ขวาตรงครับ ทางด้านของเดชฤทธิ์ แน่หน้าหงายทีเดียวครับประกายเพชรเดชทางด้านของประกายเพชรขยับครับแม่สับขาครับเจอหมัดขวาตรงอีกเอาคืนด้วยหมัดขวาตรงเหมือนกันนะครับ โอ้โหขวาสารคามแค่หน้าหงายครับ แล้วก็ขวาวังสมบูรณ์สระแก้วโอ้โหถึงกับต้องนับครับ นับถึงแปดครับดูภาพช้าครั้งหนึ่งโอ้โหปั้งเข้าให้ครับโอ้หมัดลักไก่ครับเนี่ยครับ เอาหมดยกพอดีครับโอ้โห แล้วก็เป็นหมัดยกแรกด้วยนะครับคือน้ำหนักหมัดนัดได้แน่นอนครับ แต่ว่าก็เช่นเดียวกันนะครับคู่ต่อสู้ก็ฟื้นเร็วเช่นเดียวกันครับ ตามต่อครับยกที่สองอุ้ยแม่เกลียวหนึ่งรอบครึ่ง จังหวะเสียหลักด้วยครับประกายเพชรเจอแข้งขวาของเดชฤทธิ์ น่าติดตามนะครับทำไมถึงเรียกว่าคู่มวยนรกแตก ไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับ โอ้บวกหมัดขวาฟันศอกขวาครับเอาแลกหมัดเอาเจอซ้ายของเดชฤทธิ์อีกแล้วครับประกายเพชร คราวนี้ซ้ายนี้ ถึงกับต้องนับครับ อืม เนี่ยฮะฮุกขวาไปก่อนแล้วก็ตามด้วยซ้ายนะครับขวาหลังนี้ไม่โดนครับเนี่ยครับซ้ายนี้ก็ขวาหลังไม่โดนแล้วครับ เอาละครับได้นับแปดคืนครับเดชฤทธิ์สอเพ็ญประภาครับลูกศิษย์ของผอ.ถาวรครับ กับลูกศิษย์ทนายต่อยครับประกายเพชร แลกหมัดแลกหมัดเอามาเองมาสิมาสิมาสิอ่ะเจาะยางครับฟันศอกขวาครับเดชฤทธิ์ สับล่างคืนครับประกายเพชร หุกซ้ายแล้วก็ขวาตรง โอ้เร้าใจจริงๆครับ พยายามจะฟันศอก แม่จะฮีรันม้วนแผ่นดินนะครับชักย่ามใจครับก็ยกนี้แหละครับที่ไฟที่แล้วที่เจอกันเขาทำได้ครับเอาเจาะยางครับเกี่ยวเกี่ยวแล้วคืนด้วยแข้งขวาครับเดชฤทธิ์ โอ้โห เกมของลูกผู้ชายครับ เองมาฆ่าคืนครับ เรียกว่าท้าทายกันด้วยอาวุธมวยไทยครับ ไม่ต้องไปตีรันฟันแทงกันข้างถนนสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นครับอย่างนี้ได้ตังค์ด้วยครับมีแต่คนชื่นชมแอหมัดขวาคล่อมไปแข้งขวาเบาๆครับอ้าวเจาะยางครับทางด้านของประกายเพชร ตั้งแขนไว้แทงหน้าขา กรรมการอนันต์ครับแหมแยกออกมาครับก็เตือนเล็กน้อยนะครับไม่ได้ตั้งใจครับ โดนกระจับหน่อยๆแข้งขวาขึ้นก้านคอครับเอาซึมครับคืนด้วยแข้งขวาครับบวกหมัดขวาครับทางด้านของเดชฤทธิ์แทงเข่าซ้ายไป หักเหลี่ยมเล็กน้อย โอ้อย่าเผลออย่าพลาดครับประกายเพชร ตอนนี้คนละนับแล้วนะครับโอ้ยอัปเปอร์คัตขวาขวาไม่โดนเอาบวกศอกขวาครับหงายท้องครับประกายเพชรอีมิเนแน่ครับ กรรมการอนันต์เปี่ยมสุคนต้องนับครับแล้วก็ศอกนี้แหละครับทำให้ทางด้านของเจ้าประกายเพชรนี้ถึงกันดั้งหักเลยครับ โอ้อัปเปอร์คัตขวาแล้วก็ฮุกขวาไม่โดนครับแล้วแต่ว่าหมัดขวาศอกขวานี่ครับนี่ครับอัปเปอร์คัตขวาไปก่อน ต่อยขวาตรงไม่โดนแล้วก็ศอกขวาครับโอ้โหมันพอเหมาะพอเจาะ เอาแลกศอก ถีบซ้ายไปครับเดือดแน่นอนครับแบบนี้ ยกแรก ได้หนึ่งได้หนึ่งนับครับยกสองมาเสียสองนับครับประกายเพชร หมัดขวาไม่ถึงเจอแข้งขวา เจาะยางครับแม่พยายามจะปักศอกขวา ถีบซ้ายไว้ คนละแข้งครับเอาแข้งซ้ายไปครับเกี่ยวอ่าหมดยกครับหมดยกที่สองครับ อือหือสถานการณ์ตอนนี้ต้องบอกว่า เดชฤทธิ์ ส.เพ็ญประภาครับ คือหมดยกที่หนึ่งเนี่ย ตลาดหลักทรัพย์นี่ประกายเพชรกลับมาต่อ หกหนึ่ง เลยนะครับ แต่พอหมดยกที่สองครับเดชฤทธิ์พลิกกลับมาต่อคืนบ้าง สี่หนึ่ง นะครับ โอ้ได้หนึ่งนับในยกแรกมาเสียสองนับในยกสองครับ ยกสามครับเกมยังต้องตามต่อครับคู่นรกแตกของวงการมวยครับจะต้องถูกบันทึกในหน้าประวัติศาสตร์ของสนามมวยเวทีลุมพินีและก็วงการมวยแน่นอน ไม่มากก็น้อยครับ ปล่อยตัวมาดวลเข่ากันก่อนครับกรรมการอนันต์เปี่ยมสุคนครับแยกออกมาครับ ขยับเข้าหาครับทางด้านของประกายเพชรหมัดขวารอบวกอยู่แล้วครับเดชฤทธิ์คือต้องบอกว่าชกสบายขึ้นนะครับ เกมกดดันมาอยู่ที่ประกายเพชรแล้วครับตอนนี้ ชีพครับ อ้าวแลกหมัดแลกศอก แม่เองมาก็ข้ากระสวนคืนทันควันครับ ล็อกได้ครับ ประกายไปตีเข่าซ้ายตีเข่าขวา ตั้งแขนแทงครับแทงซ้ายคืนครับแทงขวาครับ แทงซ้ายเสียบซ้ายโต้หมัดเอาแลกหมัด ต่อยล่างสลับบนเอากำปั้นขวาเนี่ยมีย่อครับมีสายย่อครับทางด้านของเดชฤทธิ์ครับแล้วมาชุดใหญ่ครับมาชุดใหญ่ครับทั้งศอกทั้งหมัดอัปคัตไม่โดนได้ซ้ายขวาครับ ฟันศอกขวาหมัดขวาครับฟันศอกขวาโอ้โหหงายท้องครับเดชฤทธิ์สอเพ็ญประภาครับ โอ้นี่คู่มวยนรกแตกจริงๆครับ เดี๋ยวดูภาพช้าครั้งหนึ่งคือขวาต้องโดนนะครับแต่ซ้ายนี่แหมก็อย่างว่าครับแขนซ้ายในแขนกุด คือเวียงหาจังหวะเฉยๆนะครับแขนซ้ายแล้วก็ดอกสุดท้ายครับดอกสุดท้ายครับดูโดนอะไรครับ โอ้หมัดขวา แล้วก็เดี๋ยวดูฮะ ฟันศอกขวาครับหมัดขวานี่ไม่โดนครับอ่ะโดนศอกซ้ายแล้วก็กำปั้นขวาครับ โอ้โห ดูครับ ประกายเพชรอีมิเนนแอร์ครับเจ้ากุดกตัญญูครับ โอ้โหนี่หัวใจ ล้านเปอร์เซ็นต์จริงๆครับ คือดั้งนะบิดนะครับคุณผู้ชมครับ ไม่รู้จะสรรหาอะไรมาพูดแต่ต้องยอมรับหัวใจเหลือเกินครับ ได้อัดฉีดผู้ฟู่ครับส่วนผู้แพ้ครับ และแพ้น็อกซะด้วยครับ สถานการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างนี้เป็นใจอยู่แล้วนะครับแต่ว่าด้วยความที่เดชฤทธิ์เองก็ต้องชื่นชมเขาแล้วครับ เขาก็เลือกที่จะมาแลกมาบวกกับทางด้านของประกายเพชร เพื่อที่จะสร้างความสนุกเร้าใจให้กับคนดูไม่ว่าชาวไทยชาวต่างชาติครับ นี่คือพิษสงของมวยไทยนะครับแล้วก็ต้องชื่นชมครับหัวใจทั้งคู่แล้วก็สจวิชิตอ่องละออครับมอบให้คนละ หนึ่งหมื่น บาทครับ คู่ดูเดือดครับ ถูกใจคนดูครับประกายเพชรอีมิเนนแอร์ครับ สร้างอีกหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์วงการมวยครับ ได้หนึ่งนับเสียสองนับแล้วก็กลับมาชนะน็อก ในสามยก เดินขึ้นไปรับอัดฉีดบนล็อกสบายใจ